เริ่มล็อกเป้า800ตัว เป๊ะนั่นโดนไปหนึ่งลูซิโอตุยไปแล้วค่ะ ล็อกเป้าอีกรอบไป ตายไปอีกหนึ่ง ยิงแรงมากแกตอร์ปิโดตอนนี้ สวัสดีแกแล้วต้องฉันยังไงฉันเคยวันนี้ฉันมาเล่น Stadium กับโอเนโว2นะกับตัวอะไรคะจูโน่อุ้ยชุดน่ารักน่าไหลมาก <laughs> กดเลยค่ะ แกฉันว่าผมสั้นอะ ของโดกิวอจูโน่ลดสุด ทรงอื่นฉันไม่ค่อย ชอบเท่าไหร่แต่ว่าผมสั้นนี่คืออินเวอร์ แต่น่ารักทุกสีเลยนะทั้งสีชมพูสีพาสเทลแล้วก็สีแดงอะ ลดหมด แต่ทำไมฉันอยากรู้ว่าทำไมเขาตั้งไอ้นี่ไม่ได้ว่าแกแบบ preset แบบว่าให้มันเป็นหลายๆสีตรงเนี้ยแบบ มันมีโดกิวัตหลายๆอันอะ คือฉันต้องไปเปลี่ยนข้างนอกแล้วค่อยเข้ากลับเข้ามาเล่นอะฉันแอบเซ็ง อยากเปลี่ยนสลับไปสลับมาไม่ต้องไปเปลี่ยนใน Hero Gallery อะแก หรือมันต้องทำยังไง ใครรู้บ้าง ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะน้องแกเนาะ วันนี้ฉันจะมาเล่นบิวแบบ ตอร์ปิโดฉ่ำๆอันนี้ฉันจะอัพอันนี้ก่อนเลยพลังนี้นะคะนั่นก็คือชาร์จตอร์ปิโดได้เพิ่มอีกหนึ่งชาร์จปัว เสร็จแล้วทุกอย่างก็จะบิวแบบบิวตัวอย่างเลยนั่นก็คือ เสริมพลังตอร์ปิโดเนาะสู่พลังชีวิตด้วยตอร์ปิโดแล้วก็ฉันจะไม่เอาอันนี้แกเสื้อเกราะฉันจะไม่เอา สู่พลังชีวิตด้วยอาวุธด้วย ประมาณนี้กะ ระหว่างนี้ฉันจะ กด emote สับๆให้ดูอุ้ยนี่น่ารักมานั่งเล่นอะไรวะไป แกเวลาเราออกสุดชีวิต2ชิ้นน่ะมันทำให้เรายืนเกมนานขึ้นนะเพราะเวลาเรายิงตอร์ปิโดหรือยิงอาวุธอ่ะมันทำให้เลือดเราเด้งไง วิ ไลน์ฮาร์ถึงกลับมาดูเลยเหรอ ฉันนั่งให้ดูใหม่ก็ได้นี่ <laughs> เริ่ม นี่ไปวงหัวใจก่อน <laughs> ให้เพื่อนวิ่งเร็วๆจะได้ถึง point เนาะแก ยึด point อันนี้อีกแล้วแคบแคบอีด่านเนี้ยฉันละเกียดเกียด แกฉันค่อนข้างชอบเล่นกับลูซิโอนะเพราะว่าลูซิโอเป็นตัวที่ตายค่อนข้างยากอ่ะ มันก็เลยแบบว่า <laughs> เราตายบ่อยไงแก ก็เลยชอบตัวที่มีแบบคลุกวงในอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ฮิวได้ตลอดอ่ะมันทำให้เราแบบ ฮิวได้สบายขึ้น คือเพื่อนไม่ได้แบบว่าเลือดลดเลยขนาดนั้นน่ะ เพราะมันมีลูซิโอคอยเลี้ยงเนาะ อย่างน้อยแทงตายแล้วนะแทงมันตายแล้ว อุ้ยไรฮาร์ดเดี๋ยวไปเยอะกลัวอุ้ยไรฮาร์ดอัพพลังนี้ใส่โล่มันนะ หลด ริปเปอร์มาทำอะไรคะริปเปอร์ไปโอ้ย อีดอกวาร์ปก็วาร์ปไม่สุดสโล ไว้คิวเป็นหนึ่งแบบไม่ตั้งใจ <laughs> งงเลยค่ะ รอด ถ้าเรายิงตอร์ปิโดผ่านโล่ไลฮาร์ดเมื่อกี้มันจะไอ้นี่เปล่าวะมันจะทำให้ทำ damage แรงขึ้นปะ ฉันก็ไม่แน่ใจแก ถ้ามีคนอ้อมหลังเราตุยนะคะเนี่ยยืนอยู่คนเดียวเนี่ย โอ้ยฮิวไลฮาร์ดไม่ได้ไอฮิวโซเจอร์ไม่ได้อ่ะโซเจอร์ตายเลยแก ฉันขอโทษ มันเขาเรียกว่าอะไร มันติดราวกันตกอ่ะ โอ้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 เวอร์เวอร์ว่า Reaper มาอีดอก อี Reaper สรรหามาข้างหลังเก่ง บ๊อบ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 อย่าตายบ๊อบอย่าตายบ๊อบบ๊อบบ๊อบ Oh my god บ๊อบ พูดยังไงดี กูบินไปบินมาก่อนค่ะฮิวไลฮาร์ดก่อนไลฮาร์ดจะตาย ไลฮาร์ดอย่าตายอย่าตายค่ะห้ามตาย รอด ยังไง ว่าอีเหมยเหมยมี ulti ยังวะแก เหมยมี ulti หรือยัง นั่นไงนั่นไงนั่นไงโอ๊ยโดนโดนโดนอ๋อ ulti ใส่ไปเลยค่ะอ๋อ เพื่อนโอ้ยแก เกือบตายตายแล้ว ulti ฉันช่วยชีวิตได้พอดีแก ว้ายรอด เกือบตายแก เอาดีๆ ดีว่ามาทำอะไรคะ รอด อุ้ยเมื่อกี้ เกือบตุยนะคะ ตอนยิมเหมยมัน ulti อะ อุ้ย แล้ว ulti ฉันเกือบแฮลแล้วค่ะเมื่อกี้ มาอัพต่อรอบนี้ยังอัพอะไรมากไม่ได้แก อัพสถานะไปเป็นพอสามารถเนาะ ฉันชอบอัพอันนี้แกลด cooldown อะ แล้วก็อุ้ยยังเหลืออยู่ ฉันขอเอาอันนี้ออกมาได้ไหมล่ะแล้วก็มาอัพเนี่ยอื่นต่ออันนี้ไหม เพิ่มเวลาเรากดตอร์ปิโดมันจะแบบว่ามีโล่ขึ้นเดี๋ยวฉันจะทำให้ดูอย่างเช่นอย่างนี้ใช่ไหม ปึ้งแกเห็นสีเขียวปะที่เลือดอ่ะมันจะมีโล่ขึ้นมาอย่างเงี้ย คือเผื่อแบบระหว่างที่เราจะช่วยชีวิตเพื่อนแล้วเราโดนยิงไง ก็ มีโล่ขึ้นนิดนึง ขอนั่งรอนะคะ นั่งรออยู่ตรงนี้นะคะโอ๊ยไลฮาร์ดเอาตูดมาโชว์ทำไม แล้วฉันต้องมานั่งมองตูดไลฮาร์ดเนี่ย รออย่างชิวๆเนาะ ชุดมันน่ารักมากเลยนะแก ไม่รู้ว่าไออาวุธที่ของเมอร์ซี่อ่ะจะเข้าเมื่อไหร่ เดี๋ยวต้องรอดูแก ถ้าเข้าฉันจะซื้อเลยเพราะมันน่ารักเกินอัตรา โอ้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 อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
อย่ายิงไอ้อุ้ยแอร์จะตายแอร์จะตายแอร์จะตายแกแอร์จะตาย <laughs> ฮิวก่อนฮิวก่อน ตายแอด แล้วเพื่อนไปข้างหน้าไม่หันหลังกันเลยรถ เนี่ยพอมีลูซิโอมันลดอย่างงี้ละแกเพื่อนไม่ตายเลยนะ
แกฉัน
ปังแต่ลูซิโอเราก็เก่งด้วยแหละ
โอ้ยฉันกดทำไมเนี่ยตอร์ปิโดอ่ะ อ๋อลืมดันหุ่นยนต์ค่ะ อู้แต่โซเจอร์ไปทำอะไรคะตรงนั้นอะ ไปมันไกลเกินคุณนะ
เพื่อนเหมือนเพื่อนเหมือนข้าวเพื่อน <laughs> อุ้ยดีดีนะเหมยมันไม่เดินมาหาฉันน่ะถ้าไม่เดินมาหาฉันฉันตายนะคะนั่นน่ะ มีสิทธิ์อยู่ เออคิวไปก่อน ตอร์ปิโดไป ตอร์ปิโดฉ่ำเกิน ฉ่ำกีเกิน เออรอด
รอด
เสริมหน้าคาลิเปอร์เจอตอร์ปิโดไป
วูดแก
คือเพื่อนคือไม่สนหุ่นยนต์กันเลยค่ะ <laughs> ปล่อยกูกับแอดยืนหุ่นยนต์กันเวอร์แอดบอกกูไม่ได้ทำ damage เลย
เพื่อนไม่ยืนหุ่นยนต์กันเลยค่ะ ไลฮาร์ดเราก็โหดเกิน
ไปบอกแล้วบ๊อบไปอยู่ข้างในศัตรูอยู่ข้างนอกหมดเลยแก <laughs> หนีออกมาหมดโอ้อยากฆ่าเมอร์ซี่อ่ะ ฉันละมั่นเกินจะไปฆ่าอะไรได้ ฉันรู้สึกว่าใครมี
เอา
ulti กับมั้งไหมเนี่ยกลัวจังฝั่งโน้น อุ้ยอุ้ยอุ้ย แก ฉันปล่อย ulti ช่วยชีวิตเพื่อนก่อน <laughs> เห็นเพื่อนแข่งฉันปล่อยเลยฉันงง ไม่ได้คุ้มเลยเว้ยโอ้ยตอร์ปิโดฆ่าได้หนึ่งแมตช์ มันฟิน ลดลดลดทำไงไรฮาร์ดไรฮาร์ดถอยก่อนไหมไรฮาร์ดถอยก่อนโอ้ยฆ่าได้อีกแล้วแก โอ้โอ้โอ้ โอ้ย
โอ้ย อีรีเปอร์มันมา รู้นะว่ามันมาแต่มัน <laughs> ไม่รู้จะหนียังไงแล้วแก <laughs> โอ้ยอย่าให้มัน เลยฮะรีบไปเร็วก่อนเพื่อนจะตายเอ้ยไม่ยังดีมีลูซิโอแก เออลดลดลด อย่างน้อยเราตายคนหนึ่งยังมีลูซิโอเนาะ
ลูซิโอเราลดเนาะ
<laughs> สวย ลอด บ๊อบลดอยู่นะบ๊อบมาได้ทันเวลาพอดี ถือว่าลอด แกมาเราได้อัพพลังเพิ่มและรอบนี้ ขอม้วนเดียวจบไปเลย match point ไปเลยไม่ต้องเล่นยืดเยื้อกา ฉันขอเอาอันนี้ละกัน cooldown เนาะ คือถ้าสมมติว่าเรายิงไปโดนเพื่อนหรือศัตรูเนี่ยตอร์ปิโดเนาะมันจะลด cooldown ตัวละ 0.5 วินาทีอ้าว 0.5 เหรอฉันนึกว่า1วินาทีตอนแรกหรือมันปรับแก ฉันก็ไม่แน่ใจแล้ว item ฉันจะขายพวกนี้ก่อนแกขอเริ่มใหม่กับใครอีกคน ฉันจะเอาอันนี้ พอเรายิงตอร์ปิโดไปโดนน่ะมันจะระเบิดบึ้มทำ damage เวอร์อะไรเวอร์นะ มันจะทำให้มันแรงขึ้นยิ่งขึ้น เนาะ ตามนี้เลยกา นี่ ก็คือจะมียิงตอร์ปิโดแล้วพอโดนศัตรูจะทำระเบิดใช่ไหมแล้วก็ลด cooldown อันนี้เป็นปกติแล้วก็อันเมื่อกี้คือเวลาเรายิงตอร์ปิโดจะมีโล่ขึ้นมา ระหว่างที่เรากดยิงอะนะระหว่างที่เราเล็งอะ โอเค ประมาณนี้แกตอนนี้พวกอะไรดูดลงดูดเลือดเราไม่มีแล้วนะอาจจะตายง่ายขึ้นนะเนี่ย
แกฉันชอบ skin นี้มากเลยอะฉันหวังว่า Overwatch จะทำ skin แนวสาวแตกอย่างนี้มาอีกนะ <laughs> เข้าใจปะ ฉันรู้สึกว่ามันแบบมันแปลกใหม่ใน ของสไตล์ Overwatch มันไม่มีเคยมีอะไรในแนวนี้ไงฉันชอบซึ่ง work นะ
ไปแล้วมันนอนรอเหมือนเดิม ชุดน่ารักมาก <laughs> ไลฮาร์ดเขาก็มาอยาก add friend ไลฮาร์ดนะแกไลฮาร์ดเขาก็มาปิ้งอยู่ข้างเราตลอดเลย เริ่มล็อกเป้า800ตัว เป๊ะนั่นโดนไปหนึ่งลูซิโอตุยไปแล้วค่ะ ล็อกเป้าอีกรอบไป ตายอีกหนึ่ง ยิงแรงมากแกตอร์ปิโดตอนนี้ ขอยึด point ก่อน ให้ลูซิโอไป ลูซิโอไปกับไลฮานนะเรามายึด point กันจะได้เร็วๆแก ไปต่อเลย โอ้ยไลฮานจะตายสิ
โอ้ยแล้วพอยมันจะได้นะเนี่ยมันจะได้เอาเนี่ยพอยอะ สถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีนะแกตอนนี้ <laughs> พอไลฮาตายก็ มันเข้าไม่ได้หรอกพอแทงตายอะแก เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฝั่งนู้นเดียวไปครึ่งหนึ่งแล้วนะแก อาจจะต้องปล่อย เฮ้ยเราจะสู้เหรอเราจะเอาเหรอ ไลฮาร์ดลดมากแกไม่ถอยเลยลด
สวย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 
แกทีมเราดีมากเลยนะเพราะเมื่อกี้ฉันถอดใจแล้วนะฉันว่าจะปล่อยพอยนี้แล้วอะ อู้ตาย รีเปอร์ข้ามใครไม่ตายเลยค่ะสโล สนำหน้า เออ ไว้ว่ามาอีกแล้วมาเก่งไปทำอะไรคะตรงนั้นนะบ๊อบมาพอดีเลย
อันติก่อนเลยแก โอ้ย <laughs> nerf อีกแกเมื่อกี้ฉันแหลกอ่ะ มันแอบกระตุกนิดนึง เลยเสียเลยแก
สรุปก็เสียพอยแกแต่ไม่เป็นไรหรอก ฉันว่าฐานในเราเอาอยู่ ยัดมันอยู่ข้างหน้านี่แหละมันไม่ต้องให้มันเข้ามา เออตอร์ปิโดไปก่อน ตอร์ปิโดเราเป๊ะอยู่นะตอนนี้อุ้ยจะตายจะตายจะตายนั่นน่ะ <laughs> รอดไปได้แก เป๊ะ เออเราอยู่ระยะไกลอย่างนี้แหละ ใช้ตอร์ปิโดได้คุ้มดิ โอ้บ๊อบมาโอ้บ๊อบมาบ๊อบมาถูกเวลาถูกต้องถูกต้องมาก ไปยิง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 ลัด ขอตอร์ปิโดหนึ่ง เมอร์ซี่เข้าไปแอบระหว่างเสาอีกดอก รู้ดี เออเข้าไปเอาเมอร์ซี่หน่อยค่ะลูซิโอไล่ฆ่าเมอร์ซี่เวอร์ลด แอบหลังเสาก่อนแก แอบหลังเสาก่อน รอดไม่ต้องชุบชุบได้อีกชุบทันก่อนอีก มาไปไหน ลูซิโอเอ้ยริปเปอร์ทำอะไรอะ ว้าแบบลนลานละ
มันจะมี ulti ปะเนี่ย
กูว่าแล้วเชียเหมย ลิฟเยอะ โอ้ โอ้แอดตายขอโทษแอดมันหิวไม่โดนน่ะ
โอ้ยฉันตื่นเต้น รอด โอ้ย ฉันแอบเล่นไม่ดีนะเกมนี้แก มันแหลกๆยังไงไม่รู้อะ
พอเล่นไม่ดีโทษแหลกโทษไล <laughs> ตามสไตล์อะเนาะเข้าละเข้าใจ
มาเราเลือดน้อยตลอดเลยเราต้องออกของดูดเลือดหน่อยนะ นี่สูบพลังชีวิต 10% แล้วก็อันนี้อะไรนะ ฉันอยากอัพอันนี้นะจริงๆแล้วอะ อันเนี้ย ลองไหมล่ะฉันเอาอันนี้ออกแล้วกันแล้วอัพอันนี้แทน เนาะอันเนี้ยอันเมื่อกี้คือพอเวลาฉันยิงอ่ะแล้วมันจะติด สถานะ ลดฮิล 30% เป็นเวลา2วิอ่ะคือมันไม่ถึงกับติดม่วงนะแกแต่มันคือทำให้ฮิลได้น้อยลงอ่ะฝั่งนู้นอ่ะ เพราะเขามีเมอร์ซี่ไงแก ออกก็อาจจะดี เพราะมันมีเมอร์ซี่มันฮิลแบบ ฮิลตลอดเวลา ฮิลแบบน่ารำคาญน่าลำใหญ่อ่ะ ก็เลยอาจจะต้องออกอันนี้เนาะให้มันลดเลือดลดไรหน่อย ลดฮิลลดไรหน่อย ไปเลยคุณนะปึ้ง ไว้ติดคือติดคือเดี๋ยวติดคือ
โอ้ย อยู่ไม่ทันแก ฉันขอโทษ
สวย สวย ไปเลยจ้าไปเลยจ้า ขอยึดก่อน
แกถ้าช่วงไหนฉันเงียบไปคือฉันเป็นใบ้นะฉันจริงจังนะ <laughs> บางทีตั้งใจแล้วมันลืมพูดไง <laughs> บางทีก็ใบ้กินแก บางเกมหิวไม่ทันมันต้องตั้งใจหิวแก ไม่งั้นเพื่อนตุยนะคะ อุ้ยไลฮาร์ดบูมากเลยอ่ะ
อีรีเปอร์มาข้างหลัง
ฉันกลัวไลฮาร์ดตายอ่ะ
อยู่ไหนแล้ววะ
ว้าย สวย ว้ายตายแล้ว วลูซิโอ ulti ช่วยชีวิตได้นะ รีเปอร์มา ulti แน่นอนมาตรงเนี้ย บ๊อบมา มัน ulti ไปยังอ่ะ อีพวกนี้หลบบ๊อบกันหมดเป็นงานเกิน หูดับไปแล้วแกเมื่อกี้อ๋อมีบ๊อบแกมีบ๊อบ
อ้ากระโดดมากลางวงขนาดนี้อีดอก
ฉันก็ได้คำตอบแล้วว่ามัน ulti หรือยังคือยังนะคะ ทั้งเกมคือไม่ยิงเลยดิรอ ulti อย่างเดียวเลยดิอีรีเปอร์อ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวนะเรา90แล้วแก
แกเราจะได้ ulti นะฉันว่าเดี๋ยวเรา ulti เข้าเลยเรายึดทีเดียวเราจบเลย ไป
สวย สวยลอด
เมอร์ซี่จะตายเมอร์ซี่จะตายค่ะใครยิงหน่อยได้ไหม ได้แล้วได้แล้วได้แล้วแก ปัง ตุยไปซันนะเมอร์ซี่
ชนะแล้ว เอายังวะ ชนะแล้วเนาะแก รอด ปัวปังกะละมังถังหม้อ เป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 แกจบ ความสวยของเรานะแกดูดี ความสวยของซื้อความสวยของอะไรของเรามันปัง ไม่เลิศเลย <laughs> แกสมมติว่าคือฉันนะด้วยความที่ฉันไม่เป็นคนเล็งไม่ค่อยแม่นเว้ยฉันก็เลยอัพสาย สายตอร์ปิโดอะซึ่งมันจะเลิศกว่าสายอาวุธนะเพราะสายอาวุธมันคนแม่นมันจะเลิศกว่าเราไม่แม่นเราเป็นจะเทยเราก็เป็นสายตอร์ปิโดใส่อะไรใส่ skill ไป เนี่ยอย่างเช่นที่ฉันออกเกมเมื่อกี้คือของอันเนี้ยมันยังไม่ full นะเพราะว่ามันเล่นแค่4เกมไงแกมันยังไม่ครบเกมมันเนาะแต่พลังหลักที่ฉันจะออกก็คือ เพิ่ม stack ตอร์ปิโดอีก1 stack กับลด cooldown แก แล้ว cooldown คือถ้าเรายิงไปแค่ไหนมันจะลด cooldown ตามจำนวนนั้นเนาะ 0.5 วินาทีเนี่ยอันนี้สำคัญพลังเนาะเน้น2อันนี้เลยแกเพราะว่าเราจะได้ยิงตอร์ปิโดได้รัวๆแล้วก็ item อ่ะฉันจะ อัพสาย item ที่ทำให้ยิงแรงขึ้นอ่ะเช่นเนี่ยถ้าไออันสีแดงเนี่ยนะคือถ้ายิงไปแล้วมันจะทำให้ระเบิดตัวศัตรูเนาะและอีกอันหนึ่งก็คือ เอาไว้เวลาสมมติว่าถ้าฝั่งนู้นมีเมอร์ซี่หรือตัวไหนที่ heal แรงๆอ่ะอันนี้มันจะช่วยได้ไม่ได้มากแกแต่ก็ช่วยได้เพราะว่าพอเวลายิงไปอ่ะมันจะทำให้ตัวที่โดนอ่ะติดสถานะลด heal 2วินาทีแก แต่ถ้าสมมติว่าเกมอื่นมันไม่มีเมอร์ซี่หรือเป็นอะไรก็อาจจะปรับเปลี่ยนได้ตามเขาเรียกตามหน้างานนะแกเนาะ วันนี้ก็มาเล่นให้ดูฉ่ำๆ <laughs> เหมือนเคยแกฉันไม่เก่งใครมีอะไรแนะนำได้เลยนะหรือจะ จะนู่นนี่นั่นอะไรฉันเล่นผิดเล่นอะไรไม่ดีแนะนำได้เลยคอมเมนต์ได้เลยแกวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนถ้าชอบอะไรก็แชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละ <laughs>